กราบสวัสดีครับ ผมร้าน LED POWER LIGHT นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ อี พี ขับรถเล่นสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมจะเอา เอส พันของผมเนี่ยไปเคลือบเซรามิกนะครับ ไม่ใช่เคลือบแก้วนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเคลือบเซรามิกกับเคลือบแก้วอ่ะคนละแบบกัน แล้วรถผมก็ไปลุยมาด้วย สภาพนี่คือแบบว่ายับเลยนะครับ ดูฝุ่นสิครับ อ้าวน็อตหายด้วย น็อตหาย ช่างมันรถนี่ก็คือสภาพแบบว่าเน่ามากๆ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างรถเคลือบเซรามิกที่ Sumobikewash กัน โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยแล้วกันนะครับ จากร้านผมไป Sumobikewash ปิ่นเกล้าเนี่ยระยะทางก็ไม่ถึง ห้าถึงสิบ โลนะครับ คือใกล้มากๆ ถ้าพูดง่ายๆก็คืออยู่เลยเมเจอร์ปิ่นเกล้าไปประมาณโลเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจากร้านผมเนี่ยขับไป Sumobikewash จะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับฟ้าฝนตอนนี้ก็น่าจะตกนะครับ คือแบบมืดมาแล้ว โอเค ไปล้างรถกันนะครับ อันนี้คลิปนี้ผมทำขึ้นเพื่อแบบว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ขับบิ๊กไบค์หรือขับเวฟ ไม่อยากล้างรถเองอยากเคลือบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมหวังว่า คลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วผมมองว่าน่าจะเป็นแนวทางการตัดสินใจด้วยนะครับว่า เออรถเราเคลือบเซรามิกดีไหม ล้างที่นี่ล้างเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ เวลาตอนนี้ก็ห้าโมงตรงนะครับ รถค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนื่องจากคนกำลังเลิกงานนะครับ เอาเป็นว่าผมจะ รีบขับแล้วกันนะครับ ดูจากฟ้าแล้วนี่ก็คือ วันนี้ไม่น่ารอดนะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆ คือเพื่อนๆท่านใดที่มาจากต่างจังหวัดแล้วเข้ามาทำรถกับผมในกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ทำรถเสร็จไวหรืออะไรเงี้ยอยากแวะมาดูหนังก็แวะมาได้นะครับ เพราะว่าร้านผมห่างจากเมเจอร์เซ็นทรัลเนี่ยก็แค่ ห้าโลหกโลเท่านั้นเองใกล้ๆนะครับ ไม่ได้ไกลเลย เนี่ยนะครับก็ถึงเมเจอร์แล้ว จุดสังเกตนะครับ Sumobikewash คือถ้าเพื่อนๆถึงเมเจอร์แล้วใช่ไหมก็จะเจอสะพานลอยนู่นนะครับ ด้านหน้าก็ชิดซ้ายได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มชิดซ้ายเบี่ยงเข้าซ้ายก่อนแล้วกัน เจอสะพานลอยแล้วก็เจอป้ายรถเมล์นี่ครับ ถึงแล้ว จะเจอคำว่าอาหารเจด้านในใหญ่ๆ นี่ครับ เบอร์เริ่มเลย ถึงแล้วครับ Sumobikewash สาขาปิ่นเกล้า แล้วผมต้องจอดตรงไหนอะ สวัสดีครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ เคลือบเซรามิก
ไปที่ญี่ปุ่นมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ อ่าจอดตรงไหนได้ครับ
เชิญตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องเข็นไปค่ะ
ได้ครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เดินหารถผมเจอแล้วนะครับ สรุปก็คืออยู่ข้างหลังนะครับ ก็ตอนนี้พี่เขากำลังเริ่มจะล้างนะครับ อยู่มุมกล้องเห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นกันแหละครับ ก็เดี๋ยวเริ่มไปดูกันเลยละกันนะครับ ในส่วนของที่พี่เขากำลังล้าง ก็น่าจะได้เห็นเมื่อต้นคลิปไปแล้วนะครับ ว่ารถผมเนี่ยมันมันเขอะขนาดไหน เพราะว่าผมเอาไปไปลุยฝนมาด้วยนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่รถพี่มาทีไรเลี่ยมตลอดเลยเหมือนแบบไม่เลอะฝุ่นไม่เลอะอะไรเลยจริงๆอ่ะคือคือมันเลอะนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมล้างรถค่อนข้างที่จะบ่อย แต่ช่วงเนี้ยหน้าฝนก็น่าจะไม่ค่อยได้ล้างแล้วครับเพราะว่าล้างไปออกไปขับเดี๋ยวมันก็เลอะอีก นะครับแต่ช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับแล้วก็บวกกับรถมันเลอะขั้นสุดแล้วผมก็ทนไม่ไหวเห็นแล้วรู้สึกว่าลกหูลกตานะครับก็เลยเอามาล้างแล้วก็เคลือบเซรามิกกับทาง Sumobikewash นะครับ แบรนด์นี้เพื่อนๆหลายๆท่านที่อยู่ในกรุงเทพก็น่าจะรู้รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อันนี้พี่เขาก็กำลังล้างอยู่นะครับ สภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะเละเทะเลยนะครับ อันนี้ผมขอสอบถามได้ไหมครับถ้าแบบล้างอย่างเดียวเงี้ยครับรถไซส์เนี้ยบิ๊กไบค์ตั้งแต่หกร้อยซีซีจนถึงพันซีซีอะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะครับพี่
เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาท
อืมล้างเคลือบโซ่หรือว่าเคลือบโซ่แยกต่างหากครับ
ล้างเคลือบโซ่เลยครับในราคา
อ๋อ ก็ล้างเคลือบโซ่รถไซส์นี้นะครับก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับใครที่อยู่ละแวกปิ่นเกล้าก็แวะมาล้างได้นะครับใช้เวลาในการล้างทีหนึ่งนานไหมพี่เช่นแบบว่าล้างเคลือบโซ่อะไรเงี้ยครับ
ประมาณสามสิบนาที
อ๋อ
แต่มันจะมีช่วงที่ต้องเป่าเครื่องด้วยถ้ารถมาจอดเลย
อืม
ตอนต้องปล่อยเครื่องมันเย็น
ก็คือรอต้องรอให้เครื่องมันเย็นก่อนครับเพื่อนๆแล้วถึงจะล้างได้นะครับประมาณนี้ก็ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเสร็จ โอเค โอเคครับ รถสภาพก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ เละมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปดูอินเสิร์ตกันนะครับในส่วนเรื่องของการล้างการเคลือบเซรามิกอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป่าแห้งจะเสร็จแล้วนะครับ คือสภาพรถตอนนี้ก็ถือว่า เลี่ยมในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือตอนนี้ GoPro ผมอะผมปรับเป็นเลนส์ wide ใช่ไหมไม่ใช่ super wide นะ คือเป็นเลนส์ wide คือในกล้องอะคือรถผม อ้วนแบบว่าอ้วนตุ๊บมากเลยนะครับ น้องดูปุกลุกมาก ตอนนี้ก็เป่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็น่าจะเหลือเป็นการเคลือบเซรามิกนะครับ เดี๋ยวก็รอพี่เขาทำงานอะไรเสร็จหลายๆอย่างก่อนนะกันนะครับผมจะถามพี่เขาด้วยว่า ล้างเวฟเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือเมื่อก่อนอ่ะผมเข้าใจมาตลอดนะครับว่าเอ้ยซูโม่เนี่ยต้องล้างเฉพาะ บิ๊กไบค์เท่านั้นแล้วก็ผมเพิ่งมารู้ว่าอ๋อรถเล็กเนี่ย พี่เขาก็รับล้างเหมือนกันนะครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ค่อยล้างรถเองสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่บ้านผมแล้วก็ที่ร้านเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นการ จ้างเขาซะมากกว่านะครับจ้างเขาล้างกลับไปที่ร้านล้างรถหยอดเหรียญอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เดี๋ยวเรารอมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะคุยกับพี่เขาด้วยว่าล้างเวฟราคากี่บาทแล้วก็ เคลือบเซรามิกกับเคลือบแก้วเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ก็รอดูไปพลางๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ขับเวฟหรือขับบิ๊กไบค์แล้วหลงมาดูช่องผมแล้วกันนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวตัดคลิปไปอีกทีนึงก็ตอนที่พี่เขา เป่าอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับผมก็ รอไปดูครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในห้องเคลือบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือบางโคนหน้าเนี่ยก็ถอดออกด้วยนะครับที่ต้องถอดออกเนี่ย พี่เขาก็บอกว่าบางพื้นที่บางพื้นผิวเนี่ยมันเคลือบยากมันขัดยากก็เลยต้องทำการถอดออกนะครับอันนี้ก็คือตอนที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับก็ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็เพิ่งขัดเสร็จนะครับ เหลืออีกประมาณกี่ขั้นตอนนะครับ
เหลือ สี่ขั้นตอน
อันนี้เพิ่งขั้นตอนแรกเองนะครับ
ก่อนเคลือบนะคะแต่แต่ว่าเหลืออีกสองขั้นตอนก่อนจะหกขั้นตอนค่ะ
อ๋อ ถือว่า หลายขั้นตอนมากเลยนะครับเนี่ยผมตอนแรกผมคิดแค่ว่าขัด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 แล้วก็เสร็จเลยพอมาถามก็เหลืออีกหลายขั้นตอนเลยอันนี้เพิ่งขั้นตอนแรกเองนะครับถือว่าเงามากๆนะครับ รถโดยรอบก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินวนรถให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับว่าขั้นตอนแรกเนี่ยยังขนาดนี้ถ้าเสร็จแล้วมันจะขนาดไหน มีมนะคอมก็ลอยมาในหัวผมเลยนะครับตอนนี้
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
โอเคครับก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีหนึ่งตัดคลิปไปอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่ใกล้เสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูพี่เขาเคลือบและทำงานขั้นตอนสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ผมก็อยากเห็นตอนเสร็จแล้วแหละครับว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเงาขนาดไหนแค่นี้ยังไม่ถึงขั้นตอนสุดท้ายอ่ะคือผมมองว่า ก็เงามากแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่ ถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดู detail ในแต่ละจุดแต่ละจุดกันเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนเรื่องของความเงาอะไรหลายๆอย่างนะครับ หลังจากเคลือบไปแล้วนะครับ เริ่มจากตรงชิวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ความเงาก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวถัง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ใช้เป็นเลนส์คูณสองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของความเงา โอเค ต่อมาก็เดี๋ยวมาเดินดูรอบๆตัวรถกันบ้างนะครับเพื่อนๆ คือดีกว่าตอนแรกที่มาเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมาเคลือบเซรามิกแบบนี้ ถ้าเป็นรถ หกร้อยซีซี ถึง พัน ซีซี ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทใช่ไหมครับ
เริ่มต้นเจ็ดพันบาท
อ๋อ เริ่มต้น เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องหมวกก็รับเคลือบด้วยใช่ไหมครับ หมวกอย่างเช่นไซส์นั้นเท่าไหร่อะครับพี่ ก็ถ้าอย่างเป็นหมวกนะครับ จะเคลือบก็ สองพัน บาทนะครับสำหรับใครที่แบบรักหมวกคล้ายๆผมก็เอามาเคลือบได้นะครับผมสำหรับคันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่สนใจเข้ามาเคลือบเซรามิก หรือล้างอย่างเดียวก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเคลือบเซรามิกเหมือนผมก็ได้ หรือถ้าใครอยากเคลือบรักรถสายจอดนะครับ เคลือบไว้ก็ได้นะครับ ร้านอยู่ที่ร้านอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงข้ามกับโลตัสปิ่นเกล้านะครับผมเปิดกี่โมงปิดกี่โมงบ้างครับพี่
เปิด สิบโมงครับปิดสามทุ่มเปิดทุกวัน
โอเคเปิดทุกวันด้วยนะครับ ต้องจองคิวต้องนัดอะไรอย่างงี้ไหมครับ หรือว่า walk in ได้เลย
เข้ามา หน้าเพจก็ได้ครับ ซูโม่ปิ่นเกล้า
โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อของเพจไว้ให้นะครับผมโอเคครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับสำหรับรถของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์และแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ